สวัสดีค่ะ สเต็กสาวหนองพอกนะคะ ลองซิมเบิ่งนะคะ ค่ะ แซ่บค่ะ ฉ่ำค่ะนุ่ม สวัสดีค่ะ พบกับสาวหนองพอกคนไกลบ้านนะคะมื้อนี้สิพาเฮ็ดเมนูง่ายๆสเต็กพริกไทยนะคะ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยค่ะ น้ำส้มนะคะ ชิมลงในเนื้อหมูเลยค่ะ ซับ เพื่อที่จะให้เกลือพริกไทยซึมเข้าไปนะคะ กลับค่ะ หมูเฮาต้องล้างทำความสะอาดซับให้แห้งก่อนนะคะบ่ได้ล้างให้เบิ่งนะคะ ใส่มือลูบจักหน่อยนะคะ เพื่อที่จะมันได้เข้ากับไอ้เนื้อนะคะ จากนั้นค่ะกลับด้าน ทั้งสองด้านนะคะ จะหมักไว้ยังซี่ประมาณ10 นาทีนะคะ ขณะที่เรารอเนื้อครบ10 นาทีเราไปเตรียมผักนะคะ ที่จะกินกับผักก็สิมีอยู่2อย่างนะคะ ก็คือบรอกโคลีกับแครอทนะคะ บรอกโคลีกับแครอทที่ล้างน้ำเสร็จนะคะ จากนั้นเรามาเบิ่งวิธีการหั่นนะคะ หั่นยาวหั่นสั้นตามความมักได้เลยเด้อค่ะ แครอทหั่นค่ะ จากนั้นบรอกโคลีนะคะก็สิตัดครึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ เตรียมหม้อต้มน้ำให้เดือดนะคะ ต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือลงไปค่ะ นำแครอทที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อ ต้มค่ะ การต้มแครอทนะคะแล้วแต่ผู้มักนะคะ บางคนเพิ่นก็ต้ม5 นาที 6 นาทีนะคะอยู่นี่อยากต้มโดนแน่เด้อค่ะ ประมาณ 8 นาทีค่ะ ครบ5 นาทีแล้วเราใส่ บรอกโคลีลงไปค่ะที่เตรียมไว้นะคะ ต้มไปสัก 3 นาทีค่ะ ลวกให้กรอบๆนะคะ ถ้ามัก บ่นิ่มหลายก็ลวกแค่1 นาทีก็เอาขึ้นได้แล้วนะคะบรอกโคลี แล้วแต่ความชอบนะคะ การต้มผักของเรา ตัก เมื่อครบเวลาแล้วค่ะ ตักออก ใส่กับน้ำเย็น นอกผักให้มันสีเขียวสดใสค่ะ ไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ เพื่อคงสภาพ ให้สีเขียวสดใสค่ะ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดสเต็กเลยค่ะ นำเนยใส่ลงไปในกระทะค่ะ นำเนื้อที่เราหมักไว้นะคะ เอาลง ย่างในกระทะนะคะ กดแน่จักหน่อย มันสิได้ สุกนะคะ จากนั้น กลับด้านค่ะ เราสิใช้เวลาย่างอยู่ที่ข้างละ 3 นาทีนะคะ ตักเนยใส่ มันสิได้นุ่มๆหอมๆนะคะ ตักน้ำมัน ตักเนย คมเนื้อลงจักหน่อยแล้วเด้อค่ะ ใส่ไฟปานกลางนะคะ การย่างเนื้อแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ บางคนเพิ่นก็มักสุก บางคนเพิ่นก็มักดิบนะคะ อยู่นี่อยากย่างอยากสุกแหน่จักหน่อยนะคะ กลับด้านเลยค่ะ ใช้เวลาข้างละ 4 นาทีนะคะ กลับด้านค่ะ เนื้อเริ่มฉ่ำแล้วค่ะ สเต็กสาวหนองพอกนะคะ ลองซิมเบิ่งนะคะ ค่ะ